Uh, yeah. She caught her run round in my coupe. She was run round in my coupe. I know she saw it too. Pretty little thing, she gon' find a new dude, so I better stop wildin' out. She caught her run round in my coupe. Shawty might cut me loose. Shawty might want the truth, but you know me, I don't play by rules. But she was run round in my coupe. I know she saw it too. Pretty little thing, she gon' find a new dude, so I better stop wildin' out. Okay, first things first, dog, I gotta take the red light. I could tell it was my shorty by the headlights.
สวัสดีครับผมแมนกูซ่านะครับผมกลับมาอย่างเช่นเคยนะครับกับเต็นท์ ยี่สิบเก้า Automobile นะครับวันนี้แมนปล่อยรถอีกแล้วนะครับผมกับเจ้า Nissan March คันนี้นะครับปี สิบแปด บอกไว้เลยว่าอนุมัติภายในวันนะครับเเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวแมนเนี่ยไปส่งรถให้กับลูกค้าที่สวนหลวงรเก้าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าลูกค้าเนี่ยประกอบอาชีพอะไรแล้วก็ ทางเต็นท์ ยี่สิบเก้า Automobile เนี่ยบริการเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามไปดูกันไป ปุ๊บ โอเคนะครับผมตอนนี้เราถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมนะวันนี้มาส่งรถแถวสวนหลวงรเก้าเนาะก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมกับเต็นท์เราไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่าว่าเขาทำอาชีพอะไรนะครับผมไป ใช่ฮะ
เข้ามาในบ้านเลยค่ะ เข้าในบ้านเลย
ครับผม โอเคครับ
ค่ะ
อุ้ย ไป ครับผมโอเค
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาปล่อยรถมาปล่อยกันที่
สวัสดีค่ะ อ่า
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบแปดค่ะ
โอเคครับผม
หมู่บ้านสวนหลวงวิวห้านะคะ
โอเค
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับทางเต็นท์ ยี่สิบเก้าโต้บริการเป็นไงบ้างครับ
อ่า ออโต้ ยี่สิบเก้า ออโต้นะคะ บริการทุกระดับประทับใจเลยนะคะ คือ หามาเยอะแล้ว แต่ยังไงก็ต้องย้อนกลับมาที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
อื
ออกรถกับยี่สิบเก้า
ม
มั่นใจค่ะ ว่าเราได้รถดี คุณภาพเยี่ยม ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดมากอะค่ะเจ็บคอ
ไม่ต้องพูดมาเจ็บคอ <laughs> โอเคครับผมโอเคเอ่อพี่ตองผมขอถามนิดนึงเอ่อพี่ออกร่วมกับแฟนเนาะเคสนี้นะครับผมผมขอถามนิดนึงว่าพี่ตองทำอาชีพอะไรแฟนทำอาชีพอะไรครับพี่สมยศ
<laughs> ใช่ค่ะ อ่าแฟนทำงานบริษัทนะคะก็เป็นพนักงานสโตร์ทั่วไปอะค่ะ
อืม อื
แล้วก็ส่วนตัวพี่เองก็ทำร้านเสริมสวยแต่ว่าทำอยู่ที่บ้านใช่ค่ะก็
ม อืมก็ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค
ทำอยู่ที่บ้านเอง ไม่ต้องไปออกไปข้างนอกค่ะ
อื
แต่ถามว่าเคสเนี้ยออกง่ายไหม
ม
ไม่ยากเลยค่ะ
เนาะ
มั่นใจที่ ยี่สิบเก้า ก็เลยต้องย้อนกลับมา
<laughs>
ยี่สิบเก้า ค่ะ
ครับผมโอเคแล้วเอ่อวันที่เราไปเซ็นกันอ่ะน้องแมนทำเรื่องช้าเร็วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เร็วมาก เร็วเกิน
เร็วไหม
เร็วเกินจนตั้งตัวไม่ทันว่า อุ๊ย ฉันได้แล้วเหรอ
<laughs> แล้วก็น่าจะไม่เกินวันเนาะอนุมัติไม่เกินวันนะครับผมแล้วก็มาส่งรถเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมประมาณนี้
ค่ะ
นะครับเอ่อ ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆหน่อยครับว่ามาออกรถมือสองเกรด
ก็
เอ ที่เรา
ถามว่า รถมือสอง คำว่ามือสองไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะคะ บางครั้งเราได้ในเกรดป้ายแดงเลย อย่าง อย่างตัวของพี่เองนะคะ อ่า เมื่อปีที่แล้วไปออกมาคันหนึ่ง ก็คือรถกระบะ
ที่ไหน
ที่ ที่ ยี่สิบเก้า นี่แหละค่ะ
<laughs> ครับผม
ก็คือ คือออกมาแล้วใช้งานได้ ไปที่ไหนเขาก็ถามว่าออกมาจากไหน
อือฮึ
คุณได้รถเกรดป้ายแดงเลยนะ
อืม
คือเราก็ เราก็มั่นใจว่าถึงย้อน ถึงยังไงก็ต้องย้อนกลับมาที่ ยี่สิบเก้า เหมือนเดิม อยากฝาก ฝากบอกทุกคนนะคะว่า ออกรถที่ ยี่สิบเก้า มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับผมนะแล้วบอกไว้เลยว่าออกรถใช้เงินไหม
ไม่ได้ใช้ได้เงินคืน
<laughs> ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ภาษีพรบประกันภัยค่าจ่ายค่าโอนเราก็จัดหนักให้เลยนะครับ
ใช่ ใช่นี่แหละค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะ
เอ้ยเอ้ยแล้วอยู่ช่วงโปรโมชั่นเซ็นจองแจกด้วย
ถูกต้องค่ะ รับอั่งเปาคืนด้วย
นี
<laughs> นี่แหละค่ะยี่สิบเก้า
่นะครับ
ค่ะ
อ่านะครับนี่แหละครับ ยี่สิบเก้า Automobile นะครับผมก็เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเอกสารปล่อยลงปล่อยรถก่อนละกันเนาะแล้วก็อ่านะครับช่องทางการติดต่อนะครับก็จะมีเพจหลักของทางเรานะครับ ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้านะครับหรือจะเป็นช่องทางการติดต่อของ YouTube นะครับผม TikTok ยังไงเข้ามาดูเข้ามากด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยรถก่อนละกันนะครับผมนะ ขอบคุณที่เลือกเราขอบคุณที่ไว้ใจเราเรายินดีให้บริการจากใจจริงครับเพราะเราคือมืออาชีพ
อย่าลืมแวะไป ยี่สิบเก้า นะคะ
เอ
I was lying on my teeth so I could save me when she told me you can't play me. And here she comes, riding round in my car with someone else. And I can't blame her cause I played myself. And I just pray to God she don't give up. She caught her run round in my coupe. Shawty might cut me loose. Shawty might want the truth, but you know me, I don't play by rules. But she was running round in my coupe. I know she saw her too. Pretty little thing, she gon' find a new dude, so I better stop wildin' out. She caught her run round in my coupe. Shawty might cut me loose. Shawty might want the truth, but you know me, I don't play by rules. But she was running round in my coupe. I know she saw her too. Pretty little thing, she gon' find a new dude, so I better stop wildin' out. And I hate it cause I wanna be a player, but my Relationship gon' be the one to take the toll. So I she wildin'. You, I'll be silent. But here she comes, riding round in my car with someone.